สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด บทที่หนึ่งแล้วนะฮะ เหตุการณ์ความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนก็จับมือกับหมวยตุซาจัดการผู้พิทักษ์โกเทียไปได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็กำลังเกิดปรากฏการณ์ของทางฝั่งด้านเซียวอี้เซียนกำลังสู้กับเซียปี้เยี่ยนนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่หนึ่ง ลายพิษอสูร เหนือเวหาไกลลิบกรงขังไร้สภาพสีม่วงเทาขนาดมหึมาจู่ๆเกิดอาการสั่นสะเทือนเพียงเห็นผนังสีด้านของกรงขังนั้นกระเพื่อมพลิ้วอึดใจถัดมาวงกระเพื่อมเริ่มหดแคบลงจนกระทั่งห้วงอากาศที่บิดเบี้ยวนั้นค่อยๆคืนสู่สภาพเดิม คอยหลังการหายไปของผนังไร้สภาพที่ปิดคลุมโดยรอบหมอกพิษสีม่วงเทาที่อบอวลในนั้นพลันลอยฟุ้งออกมาอย่างไร้อุปสรรคกีดขวางแลเห็นหมอกพิษสีม่วงเทาแพร่กระจายพวกเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนแม้อยู่ห่างปานนี้แต่หมอกพิษยังคงสร้างความวิตกแก่พวกเขาหากปล่อยให้มันคละคลุ้งไปทั่วเกรงว่าสิ่งมีชีวิตบนเทือกเขาผืนนี้อาจจะตายกันหมด จังหวะที่พวกเซียวเหยียนกำลังตั้งท่าล่าถอยหมอกพิษสีม่วงเทาที่แพร่กระจายมานั้นกลับหยุดนิ่งตามด้วยพลังดูดขุมหนึ่งถูกส่งออกมาจากในนั้นแล้วสูบเอาหมอกพิษโดยรอบกลับไปอย่างดุเดือด หมอกพิษพร่องลงเร็วมากพริบตาเดียวก็มาลายหายเกือบหมดและหลังอันตรธานหายของหมอกพิษเงาล่างสองสายที่พรางกายในนั้นก็ปรากฏแก่ครรลองสายตา บนฟ้าไกลลิบเซียวอีเซียนยืนตะง่าดวงตาสีม่วงเทาคู่นั้นเปล่งประกายเจิดจ้าและดูลี้ลับพิสดารทั่วล่างชุ่มโชกด้วยโลหิตซ้ำร้ายบนแขนยังมีบาดแผลเวอะหวะที่ยาวถึงครึ่งฟุตรอยหนึ่ง ไม่ต่างจากเซียวอี้เซียนสารรูปของเซี่ยปี้เยี่ยนดูไม่จืดเช่นกันเลือดอาบท่วมร่างร่างกายทา ทาเกลื่อนกล กล้ามยักษ์สีเลือดสองข้างบัดนี้หักสะบั้นไปข้างหนึ่งเลือดสดๆไหลลินลงมาจากรอยขาดบวกกับใบหน้าทะมึงทึงที่ขาวเผือดของเขายิ่งแลดูสยดสยอง พินิจการบาดเจ็บของทั้งคู่ชัดเจนว่าการโลมลันที่เกิดขึ้นภายในกรงขังไร้สภาพซึ่งอบอวลด้วยหมอกพิษยังดุเดือดร้อนแรงกว่าการต่อสู้ระหว่างเหมยทุซากับผู้พิทักษ์โกเทียทว่าจากกลิ่นอายของทั้งสองฝ่ายคล้ายว่าเซี่ยปี้เยี่ยนจะได้รับบาดเจ็บรุนแรงยิ่งกว่า การเผยโฉมของเซี่ยวอี้เซียนและเซี่ยปี้เยี่ยนทำให้การสู้รบเบื้องล่างหยุดชะงักโดยพลันทุกคนต่างเพ่งมองบนล่างของทั้งสองเป็นตาเดียวบัดนี้ผู้พิทักษ์โกเทียตกอยู่ในมือของเซียวเหยียนแล้วสำนักหมื่นแมงป่องจึงเหลือเพียงที่พึ่งหนึ่งเดียวคือผู้เฒ่าท่านนี้เท่านั้น ปีศาจเฒ่าแท้เสีย เคล็ดวิชาวิญญาณโลหิตของเจ้าความจริงก็มิได้ร้ายกาจอย่างที่ข้าคิด ยกมือขึ้นเบาๆเซียวอีเซียนเสียเลือดหนึ่งหยดเข้าปากแล้วชำเลืองเซี่ยปี้เยี่ยนด้านตรงข้ามพลางกล่าวเสียงเย็น ก็แค่อาศัยพลังกายพิษมหาภัยเท่านั้นมีอันใดน่าลำพองหากปราศจากกายพิษมหาภัยอาศัยพรสวรรค์ของเจ้าอายุเท่านี้ยังไม่มีคุณสมบัติสนทนากับข้าเลยด้วยซ้ำ เสี่ยปี้เยี่ยนเข็นเขี้ยวเขานึกไม่ถึงเด็ดขาดหลังปลดปล่อยกายพิษมหาภัยถึงขั้นสุดยอดเซียวอีเซียนจะระเบิดพละกำลังออกมาได้น่ากลัวปานนี้ถึงขั้นที่ว่าแม้เคล็ดวิชาวิญญาณโลหิตของเขายังเทียบไม่ติด เซียวอีเซียนเหลือบมองเขาอย่างชืดชาชนะเป็นนายพ่ายเป็นโจรมีเพียงผู้ล้มเหลวจึงหาข้อแก้ตัวนางมีพละกำลังถึงปานนี้เพราะอาศัยกายพิษมหาภัยก็จริงแต่กายพิษมหาภัยนี้ก็ทำให้นางสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เจ้าก็ไม่ต้องยิ้มย่องไปทุกการปะทุกายพิษมหาภัยหนึ่งครั้งการควบคุมกายพิษก็ยากขึ้นหนึ่งขั้นดูจากสภาพของเจ้าน่าจะก้าวถึงจุดนั้นในอีกไม่ช้าและถึงตอนนั้นย่อมจะมีคนมาจัดการเจ้าเองเสี่ยปี้เยี่ยนแค่นหัวเราะกล่าว เชือดมันเดี๋ยวนี้เลยไม่ต้องเสียเวลาแล้วขณะสีหน้าเซี่ยวอี้เซียนทวีความเหี้ยมหาญปรากฏเสียงหัวเราะแพร่ดังจากเบื้องล่างตามด้วยเงาคนสามสายโฉบวูบขึ้นมาโผล่ขึ้นข้างกายเซี่ยวอี้เซียนที่แท้เป็นเซียวเหยียนจือเหยียนและเหมยตุซาแลเห็นทั้งสามคนดวงตาสีม่วงเทาของเซี่ยอี้เซียนฉายแววลิงโลดส่วนเซี่ยปี้เยี่ยนกลับเสียหน้าเสียในบัดดล จัดการเจ้านั่นเรียบร้อยแล้วเหรอรู้สึกว่ากลิ่นอายของผู้พิทักษ์กดเทียอันตรธานหายไปเซี่ยวอี้เซียนโผงถามอย่างตื่นเต้นยินดี อืมเหมยตุซาพยักหน้าจ้องมองเซี่ยปี้เยี่ยนเขม็งกล่าวว่าดูเหมือนเจ้าจะจัดการเขาไม่ได้ต้องให้ข้าช่วยหรือไม่ ข้าแพร่เลือดพิษใส่ร่างเขาแล้ววันนี้หนีความตายไม่พ้นแน่นอน คล้ายไม่ยินยอมล้าหลังเหมยตุซาเซียวอีเซียนสั่นหน้าทันทีพลางกล่าวเรียบๆพอฟังเซียวเหยียนงุนงงวูบเงยหน้ามองพบว่าสีหน้าเซี่ยปี้เยี่ยนผิดปกติจริงท่าทางกัดฟันแน่นนั้นคล้ายกำลังขับไล่เลือดพิษมหาภัยภายในกายอย่างสุดฤทธิ์ ไม่คิดเลยว่าหมอนั่นจะมีจุดจบเช่นนี้จริงๆ <laughs> แต่นับว่าพวกเจ้าขวัญกล้าไม่เบาถึงกับกล้าเล่นงานเขาไม่ว่าพวกเจ้าจะเป็นใครมาจากไหนต่อไปคงไม่มีวันได้สงบสุขแล้วเสี่ยปี้เยี่ยนตกใจเล็กน้อยก่อนหัวเราะกล่าว ไม่ใช่หมอนั่นคนเดียวเสียซานเจ้าสำนักหมื่นแมงป่องของเจ้าวันนี้ก็มีจิตจุดจบที่ไม่ต่างกันเซียวเหยียนยักไหล่ยิ้มกล่าวพอฟังหนังหน้าเหี่ยวย่นของเสี่ยปี้เยี่ยนกระตุกถี่จ้องหน้าเซียวเหยียนอย่างเครียดแค้นกระชากเสียงกล่าว เป็นฝีมือเจ้าเหรอเซียวเหยียนพยักหน้าไม่สะทกสะท้านต่อสายตาเครียดแค้นของอีกฝ่ายเห็นเซียวเหยียนพยักหน้าแววอาฆาตในดวงตาเสี่ยปี้เยี่ยนยิ่งเข้มจัดไม่รออีกฝ่ายตอบคำเซียวอีเซียนด้านข้างตวัดมือด้วยความรำคาญตามด้วยประสานท่ามือในทันใด หลังการสำแดงท่ามือของเซียวอี้เซียนเลือดพิษมหาภัยในกายเสี่ยปี้เยี่ยนพลันระเบิดแตกกลายเป็นริ้วโลหิตนับไม่ถ้วนแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือดในกายเสี่ยปี้เยี่ยน เมื่อเลือดพิษมหาภัยผสมผสานกับเลือดเซี่ยปี้เยี่ยนร่างของเขากระตุกวูบแม้แต่ผิวหนังยังเปลี่ยนเป็นสีม่วงเทาและดูน่าเกลียดน่ากลัวกัดฟันแน่นเซี่ยปี้เยี่ยนเร่งเร้าปราณยุทธในกายสุดฤทธิ์ทว่าเลือดพิษนั้นแทรกซึมเข้ากระแสเลือดแล้วการหมุนเวียนโลหิตทำให้อวัยวะทุกส่วนของเขาถูกเลือดพิษลุกลานหากตอนนี้ร่างกายอยู่ในสภาวะสุดยอดเซี่ยปี้เยี่ยนย่อมมีวิธีกำจัดเลือดพิษเหล่านี้แต่หลังจากการต่อสู้ดุเดือดของเซี่ยวอี้เซียนพักหนึ่งปราณยุทธในกายเขาล่อยหลอถึงขั้นวิกฤตใครจะขจัดเลือดพิษชัดเจนว่าอับจนหนทาง หลังเลือดพิษมหาภัยขยายมาลุกลานมามากขึ้นเซี่ยปี้เยี่ยนเริ่มมีอาการไอรุนแรงและทุกการไอหนึ่งทีจะมีโลหิตสดๆทะลักจากปากอย่างสุดกลั้นลาดลดเสื้อผ้าจนเปียกชุ่ม ปีศาจเฒ่าแซ่เซี่ย ด้วยกำลังของเจ้าในตอนนี้ไม่มีทางต้านทานการลุกรานของเลือดพิษมหาภัยแน่ดังนั้นลาก่อน เซี่ยวอี้เซียนมองดูเซี่ยปี้เยี่ยนที่กระอักเลือดไม่หยุดด้วยแววตาฉืดชาพลางกล่าวเนิบๆกายพิษมหาภัยน่ากลัวจริงๆวันนี้เราผู้เฒ่านับว่ารู้จักการลึกซึ้งแล้ว เซี่ยปี้เยียนเซี่ยปี้เยี่ยนถลึงตาใส่เซี่ยวอี้เซียนท่าทางนั้นชวนให้เสียวสันหลัง น่านฟ้าทั้งผืนบัดนี้เงียบกริบไม่ว่าใครก็มองออกเซี่ยปี้เยี่ยนตอนนี้กำลังเดินสู่เส้นทางสายมรณะเมื่อใดที่เขาล้มลงสำนักหมื่นแมงป่องก็จะขาดเสาค้ำจุนต้นสุดท้าย <laughs> วันนี้ข้าอาจหนีไม่หนีคราวเคราะห์ไม่พ้นแต่ใครจะเอาชีวิตข้าพวกเจ้าก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนด้วยชีวิตเช่นกันเชิดหน้าขึ้นเสี่ยปีเยี่ยนเสยะยิ้มชั่วช้ากระแทกไม้เท้าใส่อากาศผันร่างกายขยายใหญ่พรวดพราดในพริบตาเห็นสภาพกายของเสี่ยปีเยี่ยนเซียวเหยียนและพวกต่างตื่นตระหนกระวังมันจะระเบิดตัวเองเหมยตุซาร้องลั่นสีหน้าเครียดจัดการระเบิดตัวเองของผู้แก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งพลานุภาพน่าสะพรึงกลัวยิ่ง เหมยตุซาเพิ่งขาดคำปรากฏเสียงปุดังขึ้นในร่างกายเซี่ยปี้เยี่ยนพวกเซียวเหยียนตั้งท่าถอยหนีกลับเห็นร่างของเซี่ยปี้เยี่ยนหดเล็กลงอย่างประหลาดการระเบิดกลับไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่คิดทว่าจังหวะที่พวกเขาชะงักงันบนหน้าเซี่ยปี้เยี่ยนกลับพลันผุดยิ้มชั่วช้าอีกคำลบตามด้วยอ้าปากกว้างลำแสงสีดำดุจลูกศรแหลมคมพุ่งพรวด ขนาดของลำแสงสีดำนี้ไม่ใหญ่นักราวๆหัวแม่มือเท่านั้นทว่าฉับไวยิ่งพริบตาเดียวโผล่ขึ้นเบื้องหน้าเซียวเหยียนที่อยู่ห่างออกมาร้อยเมตร ความเร็วดุจสายฟ้าแลบนี้ไม่มอบเวลาให้หลบเลี่ยงแก่เขาเซียวเหยียนสักนิดประจันหน้ากับสภาวะโจมตีพิฆาตระดับเฉียบพลันนี้เซียวอีเซียนและเหมยตุซายังรับมือไม่ทันห่วงฉุกละหุกทำได้เพียงโยกย้ายปานยุทธในกายออกมาผนึกเป็นแผงเกราะที่แข็งแกร่งสุดขีดบดบังเบื้องหน้าแผงเกราะผนึกสำเร็จพร้อมๆกับลำแสงสีดำสายนั้นบรรลุถึงจังหวะที่จวนเจียนกระทบล่างกลับหักเลี้ยวอย่างเหนือคาดวกอ้อมไปที่เซียวเหยียนอีกทางหนึ่ง เป้าหมายโจมตีรอบนี้ของเซี่ยปี้เยี่ยนหาไม่ใช่เซียวอี้เซียนแต่เป็นเซียวเหยียน ลำแสงสีดำมาเยือนอย่างปัจจุบันทำด่วนทำให้เซียวเหยียนตะลึงงันไปชั่วพริบตาหนึ่งรับรู้ถึงพลังรุนแรงที่แฝงมากับลำแสงสีดำนั้นเขาอดหนังศีรษะชาไม่ได้ ลำแสงสีดำพุ่งไวหลุดสายฟ้าเซียวเหยียนเริ่มคืนสติแต่ห้วงฉุกเฉินปานยุทธในกายกลับคล้ายไม่ได้รับการเหนี่ยวนำพุ่งทะลักออกมาเองโดยอัตโนมัติแล้ว แล้วล้วนตลบเข้าผิวกาย จังหวะเดียวกับปานยุทธทะลักทลายลำแสงสีดำสายนั้นปราดถึงพกพากลิ่นคาวสะอิดสะเอียนหอบหนึ่งพุ่งชนปานยุทธคุ้มกายของเซียวเหยียนอย่างจัง สองฝ่ายแตะกระทบปานยุทธสีเขียวหยกอันร้อนระอุหลายก็มาลายหายทันใดราวกับปุยหิมะปะทะกับน้ำมันเดือดพริบตาเดียวปานยุทธคุ้มกายขอถูกลำแสงสีดำนั้นเจาะเปิดแล้วจู่โจมบนร่างเซียวเหยียนอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ การพุ่งชนหาไม่ได้ก่อเกิดแรงกระแทกแม้แต่น้อยทว่าลำแสงสีดำสายนั้นกลับจมหายไปกับผิวหนังเซียวเหยียนในพริบตาตั้งแต่ลำแสงสีดำทะลวงฝ่าปานยุทธคุ้มกายจวนกระจวนจวบจนทะลุเข้าร่างเซียวเหยียนเพียงใช้เวลาแค่หนึ่งพริบตารอเมื่อเขาตั้งสติได้ลำแสงสีดำนั้นก็ล่วงล้ำเข้าสู่ในกายแล้วเพียงทิ้งร่องรอยดำขนาดเท่าหัวแม่มือไว้รอยหนึ่งบนผิวหนัง เซียวเหยียนรีบยกมือคลำรอยดำบนหน้าอกพอก้มมองต้องตกใจเมื่อพบว่ารอยดำนั้นกำลังแผ่กระจายเส้นดำเลือด เส้นดำเล็กฝอยหลายเส้นและตำแหน่งที่เส้นดำเหล่านี้ทอดยาวถึงล้วนแต่เป็นจุดชีพจรและเส้นลมปราณสำคัญทั่วกายและเห็นเช่นนั้นเซียวเหยียนพันหน้าถอดสีเขาเงยหน้าขวับตะคอกใส่เซี่ยปี้เยี่ยนเจ้าทำอะไร <laughs> หลังพ่นลำแสงสีดำสายนั้นเซี่ยปี้เยี่ยนกลายเป็นผู้เฒ่าแก่งอมเส้นผมขาวโพลนเริ่มหลุดร่วงบนหน้าเต็มไปด้วยรอยย่นถึงแม้จะมีสภาพเช่นนี้แต่รอยยิ้มอำมหิตในดวงตาพร่ามัวคู่นั้นยังคงเข้มจัดมิเปลี่ยนแปล เด็กน้อยเจ้าฆ่าคนของสำนักหมื่นแมงป่องตายเป็นเบื่อเราผู้เฒ่าไหนเลยจะละเว้นเจ้าได้ เห็นสีหน้าอาฆาตแค้นของเซี่ยปี้เยียนเหมยตุซาและเซี่ยวอี้เซียนถลึงกายถึงด้านข้างเซียวเหยียนทันใด เป็นอะไรหรือไม่ เหมยตุซาลูบตัวเซียวเหลียนอย่างร้อนใจถ้าโจมตีของเซี่ยปี้เยี่ยนเมื่อคู่ไม่ใช่การสร้างสถานการณ์ลวงเด็ดขาดเซียวเหยียนโดนเข้าไปต้องมีจุดจบอันไม่ดีแน่ เซียวเหยียนหน้านิ่วเช่นกันสมาธิจิตเร่งสำรวจทั่วกายกลับไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด สีหน้าเซียวอี้เซียนค่อนข้างตึงเครียดกว่าสายตามองบนร่างเซียวเหยียนพันคล้ายสังเกตเห็นบางอย่างรีบยื่นมือแหวกอกเสื้อเซียวเหยียนรอยดำแปลกประหลาดมีเส้นดำแผ่กระจายมากมายปรากฏแก่สายตาของทั้งสองคน นี่อะไรเหมยตุซาร้องถามเสียงตระหนก จ้องเขม็งรอยดำแปลกประหลาดนั่นเซียวอี้เซียนสวดไอเย็นเฮือกหนึ่งกัดฟันกล่าวนี่มันลายพิษอสูรเฒ่าบัดซบนี่ใจเด็ดจริงๆลายพิษอสูรเหรอมันคืออะไร พอฟังเหมยตุซาและจือเหยียนโผงถามพร้อมกัน เป็นกระบวนท่าอำมหิตของผู้ฝึกปานยุทธธาตุพิษในจักรวรรดิชูอินสามารถรวบรวมปานยุทธธาตุพิษทั่วร่างเป็นหนึ่งเดียวแล้วพ่นใส่ศัตรูกลายเป็นจุดดำจุดหนึ่งซึ่งจะแพร่พิษออกมาตลอดเวลาและเมื่อเส้นพิษเหล่านี้กระจายสู่อวัยวะทุกส่วนเส้นลมปราณในกายของผู้ถูกพิษจะเปื่อยยุ่ยอย่างรวดเร็วสร้างความทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนกระทั่งตายไป เซี่ยวอี้เซียนกล่าวด้วยน้ำเสียงโกรธขึง แต่ว่าทันทีที่สำแดงกระบวนท่านี้ปานยุทธของผู้สำแดงจะสูญสิ้นกลายเป็นคนพิการ ได้ยินคำพูดของเซียวอี้เซียนเซียวเหยียนและเหมยตุซาต่างหน้าเสียปานยุทธในกายเซียวเหยียนโหมทะลักอย่างรวดเร็วพร้อมกับสมาธิจิตกราดตรวจทุกส่วนบนร่างกายแต่ยังคงไม่พบอาการผิดปกติ ต้องทำอย่างไรจึงคลี่คลายได้สีหน้าเหมยตุซาโกรธเกรี้ยวสุดขีดห้วงอากาศรอบกายนางสั่นกระเพื่อมรุนแรง ถ้าเป็นลายพิษอสูรที่สำแดงโดยราชันยุทธหรือมหาราชันยุทธทั่วไปข้าพอจะคลี่คลายได้แต่นี่เสี่ยปีเยี่ยนปีศาจเฒ่านั่นอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธเสี่ยวอีเซียนลีรอเล็กน้อยก่อนกล่าวเสียงหม่นครืดไม่ทันขาดคำกลิ่นอายสังหารจากในกายเหมยตุซาพวยพุ่งทะลุฟ้าความร้อนแรงของกลิ่นอายนี้แม้แต่เสี่ยวอี้เซียนยังอดตื่นตระหนกมิได้ ปีศาจเฒ่ามอบยาแก้พิษออกมาเดี๋ยวนี้ เรือนผมยาวสลวยลอยฟุ้งโดยปราศจากแรงลมร่างเหมยตุซาโฉบวูบโผล่ขึ้นเบื้องหน้าเซี่ยปี้เยี่ยนยกมือตะปบต้นคอตะคอกถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกล้าวกับแพร่ดังจากขุมอเวจี ฮึฮึสำแดงรายพิษอสูรเราผู้เฒ่าก็อยู่ได้อีกไม่นานสามารถทำให้เจ้าเด็กน้อยนั่นไปปรโลกได้ด้วยกันนับว่าไม่เดียวดายแล้วมองดูดวงเนตรเปี่ยมแววสังหารของเหมยตุซาเซี่ยปีเยี่ยนแค่นหัวเราะเสียงแหบ เหมยตุซาหน้าเย็นเฉียบมือเรียวงามพันตะปบหัวไหล่เซี่ยปี้เยี่ยนแล้วกระชาก ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เซี่ยปี้เยี่ยนต้องสูดปากหน้าผากมีเหงื่อเย็นเกราะพราวแต่เขายังกัดฟันแน่นก่อนกล่าวเสียงแหลมฮ่าฮ่าฮ่าให้มันไปปรโลกกับข้า พวกเจ้าก็เดือดดาลแล้วเหรอฮ่าฮ่านี่คือผลลัพธ์ที่ข้าต้องการ ดวงเนตรเหมยตุซาสาดประกายดุร้าวหนึ่งเท้าเตะใส่หัวเข่าเซี่ยปี้เยี่ยนพันเสียงกระดูกแตกดังดังแพร่ ข้ารู้เจ้าทารุณข้ามากเท่าไหร่แสดงว่าเจ้าเด็กนั่นมีความสำคัญต่อเจ้าฮ่าฮ่าฮ่าเช่นนี้เจ้าก็ยิ่งทุกข์ทรมานเช่นกัน จิตพิฆาตของเหมยตุซาทวีความหฤโหดพันตวัดปลายเท้าขาอีกข้างของเซี่ยปี้เยี่ยนก็หักดังเปาะ โดนเหมยตุซาทารุณกรรมปานนี้ลมหายใจของเซี่ยปี้เยี่ยนแผ่วลงทุกขณะแต่รอยยิ้มบนหน้ากลับยิ่งกดลึกขึ้น เห็นอีกฝ่ายยังยิ้มได้เหมยตุซาเดือดดาลถึงขีดสุดนางแค่นเสียงเหยียบเย็น เจ้าตายแล้วข้ายังจะให้คนของสำนักหมื่นแมงป่องลงนรกตามไปด้วยต่อให้เป็นสุนัขตัวหนึ่งของสำนักหมื่นแมงป่องข้าก็ไม่ละเว้น วาจาอำมหิตของเหมยซุซาทำให้รอยยิ้มบนหน้าเซี่ยปี้เยี่ยนนิ่งค้างจนได้อึดใจถัดมาเขาหลับตาลงช้าๆ เจ้าใครจะทำเช่นไรก็เชิญลายพิษอสูรมีแต่ผู้สำแดงก็ยังไม่มีวิธีแก้ฉะนั้นข้าไม่มียาถอนพิษเช่นกัน ความอดทนเส้นสุดท้ายขาดพึ่งแววตาเหมยตุซาสาแสงดุจทมิฬมือเรียวงามดุจใบมีดเสียบร่างเซี่ยปี้เยี่ยนในบัดดล เซี่ยปี้เยี่ยนกลายเป็นซากศพเย็นเฉียบในพริบตาเรือนผมยาวสลวยของเหมยตุซาปลิวไสว ใบหน้าทะมึงทึงจนน่ากลัวสภาพที่เห็นนี้ทำให้นางดูเหมือนมารปีศาจที่ย่างเท้าออกมาจากนรกโลกัน หลังปิดเชียบเสียปีเยี่ยนจิตพิฆาตที่โหมซัดในกายเหมยตุซาไม่ลดกลับเพิ่มเนตรเดียวยาวค่อยๆกรอกลงเบื้องล่างมองดูซุ้มประตูของสำนักหมื่นแมงป่องกลิ่นอายเข็นฆ่าที่แผ่กระจายทั่วฟ้าทำให้คนของสำนักหมื่นแมงป่องทั้งหมดราวกับตกสู่บึ้งน้ำแข็ง ขณะที่เหมยตุซาเตรียมกระเปิดฉากฆ่าล้างมโหฬารครั้งใหญ่นี้ทันใดนั้นเสียงตะโกนดังขึ้น ชัยลิ้นกลับมา ได้ยินซุ้มเสียงที่คุ้นหูเหมยตุซาชะงักงันสีแดงฉานในดวงตาเนตรค่อยๆเจือจางลงนางว้าวุ่นอยู่สักครู่ในที่สุดจึงหมุนตัวถลันกลับมาหาเซียวเหยียน และเห็นเหมยตุซาปรากฏขึ้นตรงหน้าด้วยอาการเข็นเขี้ยวเซียวเหยียนอดยิ้มขื่นพางถอนใจเอาเศษผ้าผืนหนึ่งจากในแหวนบรรจุออกมาเช็ดเลือดบนมือเหมยตุซา ไปพวกเรากลับจักรวรรดิเจียมาถ้ากูเหอช่วยกระจัดพิษให้เจ้าไม่ได้ข้าจะพาเจ้าไปมหาพิภพเสาะหาคนที่ช่วยเจ้าได้ พลิกมือกลับมากุมมือเซียวเหยียนเหมยตุซาโผล่ขึ้น พอฟังเซียวเหยียนตะลึงงานมองดูดวงหน้าที่ถูกบดบังด้วยหนังสัตว์มายานั้นในใจรู้สึกตื้นตันสุดแสนนึกไม่ถึงว่านางจะอาทรตนถึงเพียงนี้ ผู้สันทัดการใช้พิษที่สุดอยู่ที่นี่ยังจะไปหาใครที่ไหนอีกเซียวเหยียนระบายยิ้มหันมามองเซียวอี้เซียนถามว่าไม่มีวิธีแก้จริงเหรอ เซียวอี้เซียนขมวดคิ้วแน่นในความคิดชั่วขณะก่อนสั่นหน้าอย่างหม่นหมองลายพิษอสูรที่สำแดงโดยระดับปรมาจารย์ยุทธข้าไม่มีความสามารถคลี่คลายได้จริงๆเว้นแต่จะหาผู้เก่งกล้าที่สูงกว่าคน ที่สำแดงลายพิษอสูรอาจพอช่วยได้ ระดับสูงกว่าคนที่สำแดงงั้นเหรอนั่นใหญ่ไม่ใช่ผู้เก่งกล้าระดับเซียนยุทธในตำนานแล้ว เซียวเหยียนขมวดคิ้วแน่นขึ้นเซียวอี้เซียนพยักหน้าอย่างขมขื่นและเห็นเซียวเหยียนหน้านิ่วคิ้วขมวดนางชั่งใจเล็กน้อยก่อนกล่าว ลายพิษอสูรแม้จะร้ายกาจแต่ใช่จะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงถ้าเจ้าอดทนผ่านไปได้หรือทำลายมันได้ปานยุทธชั่วชีวิตของเซี่ยปี้เยี่ยนที่แฝงอยู่ในนั้นก็จะตกเป็นของเจ้าทั้งหมด ได้ฟังเช่นนี้เซียวเหยียนเพียงหัวเราะขื่นสิ่งสำคัญสูงสุดตอนนี้ก็คือรักษาชีวิตให้ได้ใครยังจะไปสนว่าในลายพิษอสูรนั้นมีปานยุทธชั่วชีวิตของระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งหรือไม่ ลายพิษอสูรนี่อีกนานแค่ไหนจึงจะปะทุเงียบไปอึดใจเซียวเหยียนเอ่ยถามเรื่องสำคัญยิ่งยวดเซียวอีเซียนนิ่งไปชั่วขณะก่อนกล่าวน้ำเสียงอ่อนใจ อีกครึ่งปี ได้ยินเซียวอีเซียนบอกมีเวลาแค่ครึ่งปีเซียวเหยียนรู้สึกกลัดกุ้มเวลาสั้นๆเท่านี้เขาจะไปเสาะหาผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธจากที่ใดมาช่วยคลี่คลายลายพิษอสูรได้ แต่เจ้าอย่าเพิ่งวิตกเกินไปข้าคลี่คลายไม่ได้ก็จริงแต่มีวิธีทำให้มันปะทุช้าลงและเห็นสีหน้าเซียวเหยียนเซียวอี้เซียนใช้ความคิดครู่หนึ่งก่อนกล่าวอย่างละอาใจหากไม่ใช่เพราะนางเชิญเซียวเหยียนมาคงไม่เกิดปัญหาเช่นนี้พอเกิดปัญหาขึ้นจริงๆนางกลับไม่มีวิธีแก้ไข พอฟังเซียวเหยียนค่อยใจชื้นหันไปยิ้มกับเหมยตุซาที่ยังกัดฟันกรอดวางใจเถอะไม่เป็นไรลายพิษอสูรอะไรนั่นอาจทำให้พลังฝีมือข้าสูงขึ้นก็ได้ สำหรับคำพูดที่แม้แต่ตัวเซียวเหยียนเองยังไม่มั่นใจนักเหมยตุซาย่อมไม่นำไม่นำพามาใส่ใจแต่เวลานี้นางหาวิธีอื่นใดไม่จึงหันไปถลึงตาใส่เซียวอี้เซียนในความคิดของนางหากเซียวอี้เซียนกำจัดเซี่ยปี้เยี่ยนสำเร็จตั้งแต่ตอนที่อยู่ในกรงขังไร้สภาพนั่นก็คงไม่มีปัญหาเหล่านี้ตามมา และเห็นสีหน้าดุดันของเหมยตุซาเซียวอี้เซียนกลับมิได้โต้เถียงเซียวเหยียนโดนพิษเป็นความรับผิดชอบของนางจริง เอาละจัดการเรื่องที่นี่ให้เรียบร้อยก่อนเถอะค่อยคิดหาวิธีแก้ลายพิษอสูรอีกทีเซียวเหยียนตัดบทสตรีทั้งสองด้วยเกรงว่านางจะตบกันตีกันอีกครั้งหนึ่ง เออเซียวอี้เซียนพยักหน้าจากนั้นไหวกายวูบหนึ่งเหินลงจากเวหาเวลานี้ผู้แข็งกล้าสำนักหมื่นแมงป่องบาดเจ็บล้มตายมากมายไม่มีกำลังต้านทานแล้วถัดจากนี้เพียงรอการควบรวมเข้ากับนิกายพิษเท่านั้น มองดูเงาหลังเซียวอี้เซียนเซียวเหยียนหันมาบอกเหมยตุซา เรื่องนี้ตำหนินางไม่ได้ข้ารุดมาเพราะคนของตำหนักเจดพูดไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องเช่นนี้ เห็นสีหน้าจริงจังของเซียวเหยียนเหมยตุซาได้แต่ถอนใจพยักหน้านิดนึงกล่าวว่า ตอนนี้เจ้ามีอะไรรู้สึกผิดปกติหรือเปล่า เซียวเหยียนสำรวจภายในมาดพันมุ่นคิ้ว เหมือนว่าถ้าไม่เกิดการปะทุก็ไม่น่าจะมีอะไรแต่เมื่อใดที่ปะทุคงเป็นอย่างที่เซียวอีเซียนบอกคือร้ายแรงถึงตาย เช่นนั้นเจ้าคิดจะทำอะไรเหมยตุซาซักต่อ ผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธไหนเลยจะพบเจอโดยง่ายและต่อให้หาเจอก็ใช่ว่าจะยอมช่วยเจ้าจากที่ดูลายพิษอสูรเนี่ยต้องสิ้นเปลืองกำลังและเวลาคลี่คลายไม่น้อยเลยทีเดียว ถึงเวลานั้นย่อมมีหนทางจัดการเรื่องที่นี่ก่อนเถอะเซียวเหยียนยามนี้จนปัญญาอยู่เช่นกัน เห็นเช่นนั้นเหมยตุซาได้แต่ถอนใจกวาดตาไปยังซุ้มประตูทางเข้าของสำนักหมื่นแมงป่องหลังสีพิฆาตวูบวาบในดวงตาหลังกำจัดเศษเดนที่แข็งข้อบางคนของสำนักหมื่นแมงป่องกลุ่มอิทธิพลแห่งนี้ก็นับว่าถูกลบชื่อออกจากจักรวรรดิชูอินโดยสมบูรณ์แล้วตั้งแต่วันนี้ไปนิกายพิษคือผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดแห่งจักรวรรดิปราศจากกลุ่มอิทธิพลใดๆกล้าหาญท้าทายอีก เมื่อมอบหมายงานหลังศึกครั้งใหญ่ครานี้เรียบร้อยเซียวอีเซียงก็ชักนำพวกเซียวเหยียนสามคนออกจากเทือกเขาหมื่นแมงป่องมุ่งหน้าสู่นครเทียนตู่ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์บัญชาการนิกายพิษ ศูนย์บัญชาการของนิกายพิษตั้งอยู่ใจกลางนครเทียนตู่และฐานะของเป็นที่ศูนย์บัญชาการใหญ่มาดว่ามาตรการป้องกันย่อมต้องเข้มงวดเป็นพิเศษต่อให้มีผู้แก่งกล้าระดับมหาราชันยุทธก็ไม่มีทางลักลอบเข้าไปได้ซึ่งจุดนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ด้านในสุดของศูนย์บัญชาการนิกายพิษเป็นภูเขาหินที่เต็มไปด้วยสีสันเขียวขจีพื้นที่แถบนี้จัดเป็นสถานที่ต้องห้ามของนิกายพิษโดยปกติมีเพียงเซี่ยวอี้เซียนเข้าออกได้คนเดียวรอบๆภูเขาหินมีป้อมลับชุกชุมต่อให้เป็นแมลงวันตัวหนึ่งใครจะบินเข้าไปก็ต้องผ่านการตรวจสอบของสายตานับไม่ถ้วนก่อนจึงจะผ่านเข้าไปได้ ภายในภูเขาหินศิลาประหลาดดาษดื่นในนั้นปลูกพืชพิษสารพันชนิดและพวกมันส่งกลิ่นคราวฉุนออกมา กลายเป็นมลพิษปกคลุมทั่วบริเวณไอพิษนั้นมีฤทธิ์ร้ายแรงอย่างยิ่งต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับราชันยุทธก็ไม่กล้าสูดดมส่งเดช ในดงศิลาประหลาดบางครั้งมีงูพิษแมลงพิษเลื้อยผ่านสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นับเป็นวัตถุมีพิษที่หาได้ยากภายโลกในโลกภายนอกแต่ที่นี่กลับพบเห็นได้ทั่วไปความมั่งคั่งของนิกายพิษช่างสมคำล่ำลือจริงๆตรงตำแหน่งใจกลางป่าหินมีสระน้ำเล็กๆที่ปูด้วยศิลาดำรอบๆสระน้ำมีรูปปั้นหัวงูตั้งอยู่สี่องค์หัวงูอ้าปากกว้าง ห่วงหัวงูแลบลิ้นมีของเหลวสีดำเป็นสายๆพวยพุ่งออกและหยดลงสระน้ำ ในสระน้ำมีสีดำอยู่เต็มไปหมดน้ำเหล่านี้ดำสนิทจนมองไม่เห็นก้นต่อให้ใช้พลังจิตวิญญาณไปสัมผัสก็จะถูกดีดสะท้อนกลับมา เหนือสระอบอวลไปด้วยไอหมอกจางๆไอหมอกเจือกลิ่นคาวเล็กน้อยชัดเจนว่าประกอบไปด้วยสารพิษยามนี้บริเวณขอบสระมีเงาคนสามสายยืนอยู่พวกนางจ้องมองบุรุษหนุ่มที่เปลือยกายแช่อยู่ในสระนั้นด้วยสีหน้าตึงเครียด น้ำพิษในสระนี้คงไม่เป็นอันตรายต่อเซียวเหยียนกระมังเหมยทุซาเพ่งมองน้ำสีดำเข้มนั้นขณะเอ่ยถามอย่างระแวง น้ำพิษในสระนี้เป็นน้ำที่ข้าใช้พืชพิษและแมลงพิษนับร้อยชนิดผสมขึ้นมาพิษเหล่านี้รวมกันเข้ากลับทำให้พลังงานในนั้นแน่นหนาและล้ำลึกสุดขีดเซี่ยวอี้เซียนนั่งยองๆใช้มือกวักน้ำพิษสีดำที่คนทั่วไปแค่แตะมือจะป่วยยุ่ยทันทีก่อนกล่าวอีกว่าแต่น้ำพิษก็คือน้ำพิษพิษที่แฝงอยู่ในนั้นร้ายแรงมากแต่นี่คือสิ่งที่เซียวเหยียนต้องการพอดีเขาโดนลายพิษอสูรเข้าไปถ้าฝึกยาในสระนี้บวกกับการกระตุ้นของข้าสามารถใช้พิษสะกดพิษชะลอการปะทุของลายพิษอสูรในกายได้ เหมยตุซาชำเลืองเซียวเหยียนที่หลับตาแน่นอยู่ในสระไม่พบว่าเขามีอันใดผิดปกติยามนี้ค่อยคลายใจ เซียวอีเซียนก้าวเนิบๆถึงขอบสระมองดูรอยดำบนทรวงอกเซียวเหยียนพบว่ารอยดำนั้นบัดนี้มีจุดเล็กๆสีม่วงอมน้ำตาลหลายจุดและเป็นเจ้าจุดเล็กๆพวกนี้นั่นเองที่ยับยั้งการแผ่แพร่ขยายของลายพิษอสูรทำให้เชื่องช้าลงเห็นเช่นนั้นเซียวอีเซียนค่อยถอนใจโล่งอกก่อนมองดูควันขาวจางๆที่ลอยอ้อยอิ่งเหนือศีรษะเซียวเหยียนจากนั้นจับอุณหภูมิร้อนระอุที่แผ่ซ่านออกมาจากในกายเซียวเหยียน สถานการณ์ดีกว่าที่ข้าคิดไว้เล็กน้อยในกายเซียวเหยียนมีไฟวิเศษแม้ไฟวิเศษไม่อาจขจัดลายพิษอสูรได้แต่ทำหน้าที่เป็นปราการกีดขวางได้บวกกับน้ำพิษในสระนี้คิดว่าน่าจะยืดเวลาการปะทุของลายพิษอสูรได้นานขึ้นเซียวอี้เซียนกล่าวได้ยินเช่นนี้เหมยทุซาและจือเหยียนค่อยเบาใจเหมยทุซานิ่งคิดครู่หนึ่งจึงถามว่า ทำแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเหรอ เซียวอีเซียนสั่นหน้าเบาๆน้ำพิษแทรกซึมอยู่ในกาย โดยที่เซียวเหยียนไม่รู้สึกตัวนี่ยังไม่เพียงพอจำเป็นต้องผ่านการกระตุ้นจึงจะสะกดลายพิษอสูรได้เบ็ดเสร็จ เช่นนั้นยังรออะไรใหญ่ไม่รีบลงมือล่ะเหมยตุซามุ่นคิ้วนิดหนึ่งคล้ายไม่พอใจกับท่าทีเฉยเนยของเซี่ยวอี้เซียน พอฟังเซี่ยวอี้เซียนชักสีหน้าทันใดขณะจะโต้เถียงกลับกลัวทำให้เซียวเหยียนตื่นเพียงแต่ขั้นเสียงดังฮือกล่าวว่าไม่ต้องมาเร่งข้าจะกระตุ้นก็รอจังหวะที่เหมาะสมร้อนใจไปก็ใช่ว่าจะมีประโยชน์ แล้วตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอีกเหรอ เหมยตุซากลัวจะทำให้เซียวเหยียนตื่นเช่นกันฉะนั้นไม่กล้ามีปากเสียงกับเซี่ยวอี้เซียนแม้ไม่สบอารมณ์ก็ตาม เหมยตุซาเร่งรัดเช่นนี้เซี่ยวอี้เซียนได้แต่พยักหน้าอ่อนใจนางคล้ายฉุดคิดอะไรขึ้นได้พลันหน้าแดงละเลื่อขบริมฝีปากเล็กน้อยกล่าวว่า พวกเจ้าออกไปรอที่ด้านนอกของป่าหินก่อน ได้ยินเช่นนั้นโฉมสักครามสองนางหนึ่งเด็กหนึ่งผู้ใหญ่พลันจ้องหน้าเซี่ยวอี้เซียนด้วยแววตาเคลือบแคลงเหมยตุซายกมือกอดอกไม่มีท่าทีจะผะไปสักนิดทั้งยังกล่าวน้ำเสียงเย็นชา มีอะไรถึงให้ผู้อื่นเห็นไม่ได้ข้าต้องอยู่ที่นี่รักษาความปลอดภัยให้เขาใครจะรู้ว่าเจ้าจะเล่นลูกไม้อะไร นี่เจ้าเซียวอีเซียนพอฟังก็ฉุนกึกแต่เมื่อสายตากวาดถึงเซียวเหยียนที่กำลังหลับตาแน่นอยู่ในสระก็ได้แต่กัดฟันกล่าวว่าช่างเถอะตามใจพวกเจ้าจะอยู่ก็อยู่ไป จบคำเซียวอีเซียนลุกพรวดขึ้นลีลอเล็กน้อยก่อนก้าวเท้าลงสระเห็นเซียวอี้เซียนเดินลงสระเหมยทุซาพันฉุกคิดขึ้นได้นางกระแอมเบาๆแล้วหมุนตัวไปฉุดจือเหยียนที่ทำหน้าอยากรู้อยากเห็นพาเดินออกไปนอกป่าหิน เซียวอีเซียนใช้มือแหวกน้ำพิษสีดำเบาๆลักษณะเหมือนนางเงือกกำลังจะลงน้ำเป็นภาพที่งดงามจัดจับใจทว่าจู่ๆนางรู้สึกเอะใจรีบเงยหน้าขวับพลันบรรจบกับสายตาแวววับที่ตื่นตะลึงเล็กน้อยคู่หนึ่ง ดวงตาสองคู่สบประสานพวงแก้วของเซียวอี้เซียนร้อนเผาในพริบตา เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งของเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแหมลงไปแช่ในสระ หน้าดวงหน้าแดงคือเกิดอะไรขึ้น โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งจริงๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
一瞬间出世之魔，月影无需狂野，却以那信仰斑驳。